นะครับสำหรับคนที่บอกว่าเลี้ยงหมาทำไงจะให้มันไม่ให้กัดนะครับ ผมว่าง่ายสุดคือ <laughs> อย่าเลี้ยงครับ คำตอบผมง่ายมากเลยอย่าเลี้ยงนะครับดูนะครับเนี่ยดูมันคาบลากมาเองหมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาถามมาว่าเลี้ยงหมาทำไง จะไม่ให้มันกัดของนะครับลูกหมาคุณทำใจยากมากเลย มันอะไรใกล้ปากมันคาบมันกัดไปหมดแล้วครับนะ ง่ายสุดคือหนึ่งอย่าเลี้ยง สองเก็บให้พ้นมันนะครับ งั้นอย่ามาถามผมอีกนะครับมัน หรือว่าทำไงอย่าไม่ให้ลูกหมา แทะนู่นแทะนี่ดูว่ามันก็ไปไปเรื่อยมันก็เล่นมันใช้ปากมันไปเรื่อยนะครับ อ่า ก็ดื้อไปทั้งวันนะครับมันเลี้ยงลูกหมาให้มันอยู่นิ่งๆคุณก็คงฝันไปเลยนะครับมันอย่าไปเลี้ยงมันเลยนะครับ ทวิตไม่เอา ดูนะครับนี่ครับ นะเห็นไหมครับล่อรองเท้าผมต่อนะครับโอนี้นะครับโอนี้ โอนี้นะครับดูนะครับมันยังไม่สนใจเลยครับเห็นไหมฮะ งั้นถ้าคุณมาบอกว่าเลี้ยงหมาทำไงให้มันกัดนะครับคุณจะทำยังไงบอกหน่อยครับเตะมันเหรอ ฮะ ตีมัน หรือว่าหลบมันไม่พอแล้วรองเท้า เห็นไหมครับดังนั้นอย่าถามเข้ามาอีกนะครับผมว่าเป็นคำถามที่ไร้สาระมากๆถ้าคุณคิดอยากจะเลี้ยงหมาแล้วคุณกลัวหมากัดนะครับเห็นไหมครับคุณดูนะครับ เห็นไหม คุณดูดิเนี่ยมันอยากจะเล่นน่ะนะมันอะไรมันมันไม่มีเพื่อนนะครับ มันอยู่กับพี่กับน้องมันมานะวันหนึ่งคุณไปแยกมันมาออกจากออกจากพี่จากน้องนะครับมันไม่รู้จะมันทำไมมันเหงามันต้องการการออกกำลังกายการเล่นพวกนี้คือการออกกำลังกายนะครับ นะ นี่รอรองเท้าผมคู่นี้กี่พันรู้ไหมครับเนี่ย มันก็กัดหมดไม่สนหรอกมันไม่รู้เลยว่าราคาคู่นี้แพง